บ้านไร่อำไพชนกค่ะ มื้อนี้สิรีวิวเครื่องตีดิน ฮอนด้า เป็นเครื่องตีดิน มือ2จากญี่ปุ่นนะจ๊ะ ใส่สำหรับ ตีดิน พ่อใหญ่เพิ่นกำลังตีอยู่จ้ะนี่ ตีดินทำแปลง ใส่ดีปะคะ ใส่ดีอยู่ ทุนแรงได้หลายเติบเนาะ จ้ะตีดิน เหมือนเครื่องไถละจ้ะ ตีดินให้ละเอียด ก็ต้องขุดยากค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องนี้เลยค่ะ แปลงนี้เขาสิ เฮ็ดแปลง เป็นแปลงดอกไม้ค่ะที่ปลูกดอกคอสมอสค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็สิตีดินให้ใส่เครื่องตีดินนี่แหละจ้ะ มาคอยเบิ่งว่ามันสิเป็นดอกไม้คอสมอสให้บ่ได้จ้ะเด้อกับเครื่องตีดินนี่ละเอียดดีอยู่จ้ะ ทุ่นแรงได้เยอะ นี่จ้ะนี่คือหลักการทำงานจ้ะ นี่จ้าดินที่ตีแล้วจ้านี่ละเอียดประมาณนี้แหละค่ะ ทุ่นแรงได้เยอะ เสร็จแล้วค่ะใช้เวลาระยะสั้นพร้อม ความละเอียดของดินนะคะ นี่ จ้า เสร็จแล้วตีเสร็จแล้ว